สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผมฟินครับ วันนี้ผมอยู่ในรหัสรองครับ วันนี้ผมจะมาพา หาห้องลับใน Livetopia ครับ เดี๋ยวของที่จำเป็นก็เดี๋ยวผม ให้ดูครับ หนึ่งที่ดึง บางทีมันอาจจะไม่จำเป็นก็ได้ครับ แต่ผมจะเตรียมไว้ก่อนครับ ที่ผมเอารหัสรองมาเพราะว่ารหัสหลักผมเข้าไม่ได้ครับ มันเป็นต้องเข้ารหัส step 2ครับ แต่ มันไม่ส่งมาในเมลครับ ใครรู้ก็ช่วยบอกทีครับว่าต้องทำไงครับ ก่อนอื่นตามผมมาครับ เดี๋ยวผม ต้องไปรถไฟข้างบนครับ เนี่ยครับ แต่เพื่อความเร็วเราไม่ต้อง วิ่งไปครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ แล้วก็เฮ้ย เกือบเข้าผิดแล้วครับ แล้วเข้ามาตรงนี้ครับ แล้วก็ไปสถานีโทเปียครับ ไปเลยข้ามเลยก็ได้ครับ พอมาถึงปุ๊บก็ เข้าไปเลยครับวิ่ง พอมาถึงปุ๊บ ก็ให้ท่านผู้ชมครับ รอครับ ให้รอ ถ้าจะให้รถไฟมาเร็วก็ต้องรอขบวน นี่ครับ แต่ถ้าจะมาแบบไปเลยก็ตรงนี้ครับ เพราะอันที่มาเร็วมันมาปุ๊บพอมันไปปุ๊บมันก็จะมาตรงนี้อีกทีครับ ไอ้ตรงเนี้ยครับตรงเนี้ย เพราะฉะนั้นรอยาวไปครับ ผมขออนุญาตตัดนะครับ รถไฟมาแล้วครับ นั่งเล่นโยโย่ครับ รถไฟมาแล้วซึ่งที่ต้องไปมันจะเป็นโขดหินครับ ใกล้ๆแคมป์ครับ ไม่มีตั๋วขี้เกียจตั๋วออกมาครับ ไปอย่างนี้แล้วครับ Mission Impossible ซึ่งมันจะอยู่หลังหินครับ หน้าตาจะเหมือนประตูโดเรมอนครับ ซึ่งข้างใน ผมไม่บอกครับ เดี๋ยวเข้าไปดูเลยครับ มันจะมี puzzle เล็กๆน้อยๆอยู่ครับ เดี๋ยวพาไปดูครับรอรถไฟออกก่อนครับ ระหว่างรอรถไฟออกก็ เดี๋ยวนี้เอ้ยแมวแมวแมวรถ โอ้โหเสียงรถไฟน่ากลัว เสียงน่ากลัวจังเลยครับ ผมด้วย บอกแล้วครับ ว่ามันจะจอดไหม ก็ต้องรอมันออกอีกครับ ไป รอครับนั่งรอไปตรงนี้นะนั่ง รอ ออกยังเนี่ย ยังไม่ออกอีกรออะไรเนี่ยรอผีเข้าครับรอผีเข้าครับทุกคน จะออกแล้วจะออกแล้ว ใช่ไหม เสียงมันเซเว่นเลย <laughs> เพื่ออะไร นั้น รอไปรอรถไฟรถไฟเอียงแล้ว ใกล้ๆครับ เราต้องผ่านอุโมงค์ครับแล้วมันก็จะไปสถานีอีกรอบครับ เฮ้ยมันไม่รู้ว่าจะผ่านสถานีอีกกี่สถานีครับ แต่ที่แน่มันผ่านสถานีแน่นอนครับ เชื่อผม100%ครับ ใช่ไหมใช่ไหม ทางเรื่องรถแข่งโอ้ตรงนี้มีลานรถแข่งด้วยครับทุกคน นั่นไง เนี่ยครับมันจะว่าตรงนี้ครับ เราก็ต้องรออีกครับ ต้องรอก็โดดเล่นนะครับเนี่ยครับยามว่าง ก็ต้องโดดเล่น รอมันไปครับรอมันปิดประตูครับแล้วค่อยไปครับเดี๋ยวย้ายที่ก่อน ดี รอครับ รหัสเราไม่อยากเล่นเลยอะ Blox Fruits มันกังอะครับ ไปแล้วมันไปแล้ว ได้ยินพูดอะไรไหมครับ ได้ยินพูด เราจะได้ไปดูไอ้ตรง ห้องลับแล้วครับท่านผู้ชม ใกล้แล้วครับเดี๋ยวผ่านสะพานไปมันจะมีเต็นท์ครับ เนี่ยครับตรงนี้นะครับพอผ่านตรงนั้นไปปุ๊บมันก็จะเป็นหน้าหนาวพร้อมกับเพนกวินคิงกุด นะครับสะพานที่ผมบอกครับ ใกล้แล้วครับ เดี๋ยวลมครับ เริ่มเลย ใช่ครับ เจอครับ ผ่านเต็นท์มาครับแล้วมันก็จะเจอหินโขดหินอันนี้ครับ เนี่ยครับประตูนี้ครับ เข้าไปเลยครับเดี๋ยวผมจะสอน puzzle ให้ครับว่า puzzle มันต้องทำไงครับนู่นครับ ไปน้ำแข็งแล้วครับ นี่มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ด้านล่างมันก็จะเป็นเหวแต่ลงไปไม่ได้ครับ ซึ่งตรงนี้มันจะมีหญ้าเข้าไปไม่ได้ครับแล้วตรงนั้นจะมีดาบปักอยู่ครับ แล้วตรงนั้นก็มีวันด้วยครับ ปี2022เดือน5วันที่20ครับ นี่ เดี๋ยวผมจะสรุปทีหลังครับ ว่ามันคืออะไรครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ เปิด นี่ครับ ถ้าเราได้แล้วเราไปเผาไม่ได้ครับ เพราะมันมีไอ ถ้าเราเดินไปปุ๊บมันก็จะดับครับ นี่ครับ puzzle มันก็จะมีรางเลื่อนอะไรสักอย่างตรงนี้ครับ เก็บไฟแป๊บนึงครับ เอ๊ะ ถ้าเก็บไฟอ๋อไม่ได้ครับ พอตรงนี้มาปุ๊บ เดี๋ยวครับ ไฟผมดับครับแป๊บนึง โอเคครับ พอได้ไฟปุ๊บ แล้วก็จุดครับ พอจุดปุ๊บ เอ๊ะ พอเราเดินผ่านตรงนี้ ไฟมันก็จะดับครับ พอดับแล้วก็มาจุดตรงนี้ครับ อุ้ย พอจุดตรงนี้ แล้วก็เปิดตรงนี้ได้ครับ ชาญฉลาด เดี๋ยวนะ ไฟสีม่วง แต่ตอนเผาไฟสีส้มใช่ไหมครับ ก็หยิบดาบไปสองอันครับ ถ้าใครมาคนเดียวครับ เข้าไปปุ๊บ มันก็เป็นห้องนี้ครับ ถือดาบอะไรก็ได้ครับ มาชนครับ มันก็จะหมุนอย่างนี้ อุ้ย ต้องเปิดครับ จะเป็นห้องลาวางี้ครับ ตรงนี้ก็จะมีไฟ เอ้ย มีน้ำแข็งด้วยครับ ก็ใช้ดาบไฟในการตัดน้ำแข็งครับ ให้มันละลายครับ เปิด พอเข้ามาปุ๊บ ตรงนี้มันก็จะมีรูให้เข้าตรงนี้ พร้อมกับบันไดขึ้นครับ แล้วก็ต้องดับไฟครับ ด้วยชี่ชาชู ฟิง ฟิง ดับให้หมดครับ ดับ ดับ มันไม่ดับอะครับ ดับ มันไม่ดับอะครับท่านผู้ชม แป๊บหนึ่งครับ ผมรู้แล้วครับทำไง เดี๋ยวก่อนอื่น ขอลองดับอีกรอบก่อนครับ ไม่ดับครับ งั้นก็ขึ้นไปครับ อุ้ย เดี๋ยวครับเฮ้ยจุ๊บ แล้วก็ต้องปากลัวมาครับ พอปากลัวมาปุ๊บมันก็จะมีน้ำแข็งปิดไว้ตรงนี้ครับ ซึ่งข้างบนมันจะมีรูให้เข้าครับ เดี๋ยวผมขอตาน้ำแข็งแป๊บนึงครับ เฮ้ยผิดดาบ ขอโทษครับ ขอไปครับ ในเมื่อมันไม่เปิดทางให้เราปีนบันไดแล้วก็ปากลัวขึ้นไปครับ ซึ่งตรงนี้มันก็จะเป็นวันครับว่าปี 2022 เดือน 7 วันที่เท่าไหร่นะ งง เครื่องหมายงงสองอัน ซึ่งมันน่าจะเป็นอัปเดตอะไรสักอย่างครับ แต่ไม่รู้ ผมไม่รู้ครับว่ามันจะปล่อยมาวันที่เท่าไหร่ครับ แล้วก็นี่ครับ ถ้าผมกลับไปปุ๊บ ตรงนี้ครับ ถ้าผมกลับไป มันก็จะมีเลขตรงนี้ ปี 2024 อีก 2022 เดือน 5 วันที่ 20 แปลว่า ก่อนที่ผมจะเล่นอันเนี้ย Livetopia ครับ มันแปลว่าไอ้ตรงนี้มันยังไม่เปิดเหมือนกับไอ้ตรงฝั่งโน้นครับ มันไม่บอกวัน แต่พอมาถึงวันปุ๊บไอ้ประตูนี้มันเปิดได้ครับ ตอนแรกมันน่าจะเปิดไม่ได้ครับ อันนี้คือที่ผมสรุปไว้ครับ ก็คลิปนี้ก็จะมีทั้งหมดที่ผมเล่ามาครับ นี่มันคือห้องลับที่ผมกับเพื่อนได้เจอมาครับ ลืมบอกไปเพื่อนผมก็ทำคลิปครับเป็น TikTok ครับ ชื่อว่า Roblox XD 703 ครับ ถ้าใครอยากติดตามอยากไปดูคลิปก็ดูได้ครับ ผมขอไปก่อนครับ สวัสดีครับ